สวัสดีครับบ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับตอนนี้อยู่วัดปู40ครับพี่น้องครับญาติโยมกะ ขับมาเยอะเนาะครับพี่น้องครับวันนี้ครับผมครับบ่าวเฒ่าพามารับชมโค้งสุดท้ายน้ำกัน ครับ เอาครับบ่าวเฒ่าบ่หลายครับผม มาชมมาฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับแม่
จ้า
ครับมาจากทางไหนครับแม่
มาจากเตาไหจ้า
เตาไหโอ้ครับ อืม ครับ
อยู่วัดเอาหมู่บ้านได้ไปวัดบ่าวเฒ่าวัดโพธิ์ชุ่มนะ
โอ้วัดบ่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่ได้ไปครับแม่ ครับ อืม
เพิ่นก็ปล่อยเหลืองมาหลาย
ครับ
คือบ่ไป
แต่บ้านมาเขามาวัดเขาหลง
โอ้
วัด ป้าของป้าดอกป้าอยากที่ตัวเดียว
ครับ ครับ โอ้
ทางมา
ครับ
มา
ครับ อันไหนก็ครับ เมื่อกี้บ่แม่ครับครับบ่ปานใด
เขียนโลโก้นะ
ครับ
40เขา
อืม
ของว่าสัก
ครับ
ของปูบัดนี้ค่ะ
เอาครับ แม่ ปูซีหาอาจารย์ต้นเพิ่นเขียนให้แล้วบ่แม่ โอ้เพิ่นเขียนให้แล้ว เอาครับท่านผู้ชม <laughs> ปูว่าปูเพิ่นบ่ให้ทายนะครับเนาะครับเอาครับแต่ว่าปูเพิ่นก็เขียนให้อยู่เนาะแม่เนาะ ครับ พาท่านผู้ชม FC ครับมาเบิ่งว่าปูเพิ่นให้ตัวใด <laughs> ครับ เอาจัง จัง
เห็นว่า
เพิ่นเขียนให้แล้วบ่แม่เขียนให้แล้วนะครับเนาะ
ของบ่สัก
<laughs>
ของบ่สัก
ครับ
มีศูนย์ดอกของบ่สัก
โอ้ เป็นยังไงแม่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็บ่ได้หลาย
โอ้แต่ว่าอังได้อยู่ติแม่
จ้าได้
โอ้ได้อยู่ครับ อืม
ได้อยู่แต่ว่าได้ไปใจ เช่นเขาคนเขาพักเขาเหลือเที่ละพันเหลือเที่ละ อันมันใจคนใหญ่ยังอยู่บ่เด็ก
ครับ ครับโอ้มื้อนี้มากันหลายแม่แต่เช้าเลยครับ เออครับมากันหลาย มาหาปูมากันหลาย ครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อย
มื้อนี้คนมาหลายๆ
ครับ
ญาติโยมมาหลาย
สาธุส่งมาได้แม่มาสาธุ
ครับ
ๆแต่โซ่เป็นตะมันอยู่ดอก
มาเด้อ
ครับ
กลับก็ค่ะปูนี่ค่ะ
ของภาษา ภาษาบอกว่าไม่ต้องกลับ ภาษาบอกไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
บ่แม่บ่เกี่ยวกับของกู
ครับ
ผู้เล่นหวยบ่เป็น
ค่ะ
ลาคนของแท้เนี่ย ปูเลิกแล้วว่ากันล่าง
ครับเลขเดือนศูนย์จะไปบนพี่ปู
อันนี้เลขซื้อลอตเตอรี่ซื้อเด้
ครับ
บ่แม่นบอกหวยบ่แม่นบอก
บอกมัก8
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
โอ้คือไปคนละอีปังเนาะบัดนี้เนาะ
ซีหาเนาะแม่เนาะ
ว่ามัก8
ครับ
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ปูซีหาเขียนให้ แม่เพิ่นเด้อครับเขียนให้แม่ออกครับผมบนล่าง 07
มาหนาพ่อกันเด้อ
07 53 73 75นะครับเนาะ ครับ
หลาย 5 บาทพ่อ
ชุดบน ครับ
เอาไปหกที่แม่เด้อ เอาไปหกเดือนมาหาผมนี่เด้อ
ปูเน้นปูเน้นเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยว1,000
07กับ53
เอาดีเนี่ย
07 53 73 57ปู มัก07กับ53นี่บ่ปู
โอ้ยลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ ครับปูวานี่ครับผม หยิบลอตเตอรี่ไว้เลยแม่
07
53
ไอ้แม่ค้าขายลอตเตอรี่มันมาให้ปูซอยซื้อ
ครับ อ๋อครับ
ซื้อลอตเตอรี่
ครับปู
มันก็เรียกได้แต่ซ้ำนั้น
ซัมนี่เนาะปูเนาะ ครับ
เพราะว่าปูบ่ซื้อหลายซื้ออย่างละใบ
ปูเห็นวงให้07กับ53แม่
เลือกมีเลือกตัวอยู่วัดอันนี้
โอ้57เนาะแม่เนาะโอ้
เอาเน้นๆเลย
มักน้ำปูบ่แม่
มากเลยเนาะ
มักน้ำปูเนาะ
มาก
ครับ57 73โอ้ ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ
เอามาเบิ่งเอาไปกันด้วย
สามตัวชุดบน
เรามารวยไปด้วยกัน
507 587 783
บ่ได้มาน้ำได้บ่ บ่ได้มาน้ำ
ครับ
โอ้มาตั้งหาก
ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ทางผุนเนาะ
ปู่45นะครับเนาะอาจารย์ต้นเศรษฐี
มาเบิ่งเอา
ครับ ครับ
มาด้วยน้ำกัน
นี่ครับผมปูเขียนให้แม่เพิ่นนะครับเนาะแม่เพิ่นก็มาจากทางไก่นะแม่เนาะ
ใช่
ครับ
มาแตะไสค่ะแม่
ครับมา
ตัวไหน
มากันหลากหลายครับพี่น้องมื้อนี้คนมาหลาย
อย่าลืมด้วยค่ะ
เอาพ่อ
พระหัตถ์เพิ่นบอกว่า
นี่ครับ
ออก
เอาแม่ มัก
โอ้ค่ะ
มักน้ำปูเพิ่นบ่แม่
มากเลย
มักเนาะครับเนาะ57แต่ว่าปูเพิ่นเน้น07กับ53เป็นชุดบนล่าง
แม่น
ครับมีแค่4คู่
53
นะครับ
นั่งลำตัวบ่เบิ่งบ่อยู่ในโทรศัพท์
ครับ หยิบลอตเตอรี่ไปครับปูวาครับพี่น้อง
หมดแล้วลอตเตอรี่ หมดแล้ว
มันสว่างมันจะมีบ่
ครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ครับ ชุดบนล่าง 07537357 ครับ นี่ครับผม โอ้ครับ3ตัว 507 857 783 ครับท่านผู้ชมนี่ครับปู่45นะครับเนาะหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเป็นว่าครับนี่ครับ แนวทางลอตเตอรี่นะครับเนาะครับพี่น้อง โอ้ กะสี่คู่ปูเพิ่นกระวงให้
จ้า
สองคู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าแม่มักหาเจ็ดบ่แม่
มาหาเจ็ดต้องหาสาม
มักหาเจ็ดกับหาสาม
จ้า
โอ้ <laughs> ฝนก็จะตกครับท่านผู้ชมครับ นะครับ
โอ้ยแต่แม่นน้องแม่หมู
คนมาเต็มนะครับวันนี้คนมาเมดมือแม่
บ่
ครับญาติโยมมาเมดมือ
ตลาดนัดเบิดเราซื้อบ่ทันเขา
ครับผม
คนมาหลายคนนี้ว่าคนมาหลายมือ
<laughs> ครับ
มีดอกก็ทำนั่นล่ะ
ครับ ครับซอยไหมครับลอตเตอรี่โอ้
เออ
ค่ะ
มันบ่มีอัน7353มันก็ได้ 07กับ
ครับ ครับ ครับปู
โอ้ค่ะ
53ได้สองใบ
ครับ
ส่วน3ตัวก็ได้ 507
ครับ
ค่ะ
อันนี้มันบ่มี
ค่ะ
โอ
มัก้ซื้อๆซอยเพิ่นซื้อ
ครับ
โอ้มักตัวนี้เนาะค่ะปู
อืม
เออ
มัก507นี่บ่ค่ะ
มัก507
ค่ะ
ครับ
กับ07นี่มันชนบนล่าง
ครับ
ค่ะ
หา507บ่มีได้แต่07
ได้แต่ 07
ค่ะ
เออใบหนึ่งซอยเพิ่นซื้อได้ซื้อดอก
ครับผม ครับปู
เออ
อืมค่ะ
เป็นแนวทางซอยเพิ่นซื้อบ่แม่นว่าอาจารย์คิดคำนวณ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนะครับปู่45นะครับเนาะครับหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีครับผม ครับ ปูวาปูหยิบจับเนาะครับลอตเตอรี่ครับผม 0753 ครับแต่ว่าโตที่ปูมักมีอยู่4คู่ครับ 0753 5753 ครับ นี่ครับ สังเกตเด้อครับผมนี่ครับ0753 ครับพี่น้อง 3 ตัว 507 873 857 783 ครับ นะครับท่านผู้ชมครับแต่มี FC แฟนคลับทั้งช่องถามมาหลายนะครับปู
มาบ่ทันได้ให้ออกพรรษาจังสิให้อันนี้ซื้อลอตเตอรี่อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ซื่อ
ออกพรรษาจังจะให้นะครับปู ครับผม
ค่ะ
ๆก็เลยบอกกัน
ครับ ปูบารอออกพรรษาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ก็ตามนี้แหละครับผม บรรยากาศนะครับเนาะฝนกำลังตกครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศญาติโยม มาหลายครับผม นะครับเนาะ ครับเอาฝากไว้ที่เก่าครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนเด้อครับพี่น้อง ครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าทุกท่านคือเก่าครับ นี่ครับ ฝนก็กำลังจะตกพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ